ไปเพื่อนๆไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากับเสียง อันนี้เป็นทูนได้เพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นทูนกินกับตำมะฮุ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆบางท่านก็สิฮู้จัก อันนี้เป็นทูนขาวนะคะเพื่อนๆบ่แม่นบอนเด้อจ้ะบ่แม่นบอนเด้ออันนี้เป็นทูนขาวกินกับตำมะฮุ่งเพื่อนๆทูนขาวกินกับตำมะฮุ่งนะคะนี่มันคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะคะป้ามะหวย มะหวย นี่ สิพามาเบิ่งยายจ๋าว่าสิมาแต่ อันย่าเรามีหมาแม่ลูกอ่อนก็เลย จะเก่าก็ย่างมาอยู่ดอกแต่ว่าบ่อยากย่างหั้นนะ บ่อยากย่างนี่บ่อที่ขุดแล้วเอาปลาดุกออกที่พ่อบ้านเอาปลาดุกออกเสียงรถปู่มาแล้วบ่นี่ ยายจ๋าอยากมาเฮ็ดนี่บ่อเพิ่นน่ะบ่อบักใหญ่ มาแล้วมั้ง นี่บ่อเพิ่นน่ะบ่อบักใหญ่ นี่ ป่ามะม่วงป่าข้าวป่าพี่สังเพิ่นแต่จ๋าอู้เบิ่งเท่านี้งาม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  มะม่วงน้ำดอกไม้ม่วงเขียวเสวยเพิ่นกำลังออกดอกอีก ออกลงฤดูบ่นี่ ยายจ๋า สิมาเบิ่งหมากไม้หมากตอก ใส่เนี้ยอันนี้บ่ ว้า ย่าเจ้าเฮ็ดตอนใด เอาแล้วเจ้าเฮ็ดแบบนี้มันบ่ออกบ่ บ่ตัวใหญ่ละบ่แล้วเจ้าสิโอ้ เดฮะย่าเจ้าเข้าทางใด
โอ้ยยาความไปเอา
โอ้ยความได้ปานนะ
ความมันเอาคันใดเขา
โอ้ ป้าตัวบักใหญ่แล้วเนี่ย เจ้าขายกิโลจักบาท
โอ้ย30คนนะ
130โอ้
แน่เหรอเด่น
บ่
มันบางได้ไปหลายอยู่เนาะ
แต่เจ้าจับอยู่แม่นบ่เจ้าขายค่อยจะกิโลเนี่ยเด้อเสียไปให้ย่าป่น มือไม่เจ้าจะเอาไปให้ค่อยก็ได้เอาไปให้ย่านะ กบมา เรือเอาจะเครื่องกิโลบ่ฮะหลายๆอยู่อ๋อ กดโปดอยู่นี่ ป้า อย่าลงไปเด้อนางอย่าลงไปเด้อโอ้กบบักใหญ่ เอาลงแล้ว โอ้แล้วมันสิบ่ม่นบ่หยา นี่ เอาเจ้าจับมาค่อยจะมีตาสังอยู่แม่นบ่ เจ้าไปค่อยเลยจะไปให้ย่าป่นปิ้งป่นให้ตาแซงปิ้งป่นป้าเอ็ดเป็ดอยู่ บักใหญ่บักใหญ่ กิโลละ130เด้อค่ะเพื่อนๆกิโลละร้อยบ่ม่นแม่นบ่ย่าเจ้าก็บ่เฮ็ดให้มันอันน่ะเนาะมันสิม่น สิบ่ม่นไปปะจะบ่หือ โอ้มันอยู่ตามป่าหญ้าอยู่หญ้า คอยเห็นอยู่แต่บ้านเขาเอากระโปะเอาอีหยังหนนะเอาอันนี้ละแผ่นอันนี้ละครอบไว้หนนะเนี่ยเอาวางไว้หนนะให้มันเข้าไปอยู่เจ้าคือบ่เข้าซะซุมนี่
อ่า
เห็นเขาเอาแผ่นอันนี้ละแผ่นกระเบื้องอันนี้ละ
เออเขาไปส่วนตอนนี้
เออ
เขาหูอีบอกมันเดียว
เออป้า
แต่จริงมันก็หลายแหละมันบ่หลายปานใดได้ยังด้วยนี่
บอกโอ้ตัวบักใหญ่นะ มาจับมาจับเลยแม่ เอากิโลนึงเนี่ยเร็วๆ ถุงเด้ถุงมาเนี่ยเฮ็ดคลิปพร้อมเด้ย่าเราจะเฮ็ดอย่างอื่นได้ฮะเรื่องเข้าละ สิซื้อไปป่นซื้อไปป่นซื้อไปป่น ย่าเราเฮ็ดทุกอย่างโอ้ตัวน้อยก็มีบ่ออกแน่นอนมาบ่ย่า
บ่นะตัวที่ยังบ่ได้
เออห่าน อันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปพร้อมเดียวสิให้เบิ่งจนกว่าย่าเรามาจับ นี่อ๋อน้องแม่เบิ่งบักพี่โอ้โหผักอีตู้คืองามแท้ย่าจะปลูก เออมือดีแท้ มักพริกมากอย่างเดียวจะให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆนี่ มักพริกเพิ่นกินเบิดปีได้นี่เพื่อนๆนี่เพิ่นบ่ได้ซื้อ หมักพริกนะ นี่ เพิ่นบ่ได้ซื้อหมักพริกได้เพื่อนๆ มักนาวแล้วก็ดกๆเดี๋ยวสิปะมักนาวเราอยู่ ซื้อกบแล้วก็ นี่ นี่ ซื้อกบแล้วก็ แล้วสิพาไปเบิ่งหมากกล้วย เพื่อนๆ สิพาไปเบิ่งหมากกล้วย ถ้าเบิ่งหญ้าก่อนเนาะว่าเรา สิพาไปเบิ่งหมากกล้วยหมากกล้วยก็ขายดีนะคะเพื่อนๆหมากกล้วยก็ขายดีนะกล้วยหอมทองเดี๋ยวจะสิพาไปเบิ่ง สิพาเลาะนะคะสิพาเลาะเบิ่งดูนี่อันนี้ก็คือกล้วยหอมทองนะคะเพื่อนๆ นี่มหางำเดียวกับหมักสมโอหมักสั่งแล้วเอามาปลูกเต็ม บรรยากาศ นี่ปลูกแล้วปลูกเห็ดนั่นเห็ดนี่โอ้ นี่เพื่อนๆ ปู่เราขยันเพื่อนๆ โอ้ย ไปจ่าสิ งายเต็ม ปู่เราขยันขยันในที่นี้หมายถึงว่า เพิ่นมักกิน เพิ่นก็มักปลูกมักฝังเพิ่นกินอย่างเพิ่นก็ปลูกอันนั้นกินอย่างได้แล้วมันบ่ย่าเฮ้ยเดี๋ยวมาย่ามาแล้วเดี๋ยว สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ นี่ ปลาแล้วจะความไปได้ย่า เออ ตักเอาแบบนี้เลยบะ เฮ้ยย่าตัวบักใหญ่เลยนี่ พี่ในป่าหญ้านี่ย่าจับเข้ามาในอันนี้ให้เบิ่งเลยเด้อนี่เด้อเจ้าของค่ะโลละ130 บาทยาป่องนะคะ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อโอ้ยสมคนยาวได้เปรียบเนาะยา ก็จะอีอันนี้มันคือว่าสักอย่าง
แต่ละตัว
ย่านี่ในดากย่าเจ้ามาจับอยู่นี่เดี๋ยวนี้ตัวบักใหญ่นี่คุโลอยู่นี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 ่
นี่บ่
เออว้าย่าเอามาจับโซจับโซ
ท้องเด้ เนี่ย
ป้า จับโซจับโซเอ้ยตัวบักใหญ่ตัวผู้ตัวแม่ย่าจักบ่
มันตัวแม่บ่
จักแล้วข้อยก็บ่จัก
ตัวจากเลี้ยวตัวแม่คือว่า
เออ ป้าย่าแล้วในหูบักใหญ่นี่มันสิบ่ลงไปบ่เอ้า
ลงไปเนาะ
ผู้ ลงแน่นอน
เออ
โอ้ยย่าเจ้าต้องอันนั้นเลยเด้อ มันหม่นหนีปะคักๆ โอ้บ่แม่นไปเฮ็ดหูแล้วบ่ย่าคือโกงๆเก่งๆ
เออจาก
เออ แปลงนี่เด้อบ่แล้วฮะ เราแฮงฮู้จักเราเลี้ยงประจำอยู่แล้วแม่นบ่ย่าหลายรุ่นเลยได้เนาะย่าเนาะที่เลี้ยงเนี่ย
เออ เดี๋ยวนี้แต่แม่ยัง
เอ้ยผู้เออ
โอ้ย
ป้า <laughs> มันอยู่ในป่าหญ้า
ไปเนี่ย
เออ อยู่ในป่าหญ้า นี่นะคะเพื่อนๆยายจ๋าก็สิซื้อไปป่นนำหั้นนะเพื่อนๆจ้าเจ้า นี่นี่ นี่ โอ้ ย่ากลับมาดูกลับมาดู เบิ่งเบิ่งนี่เด้อนี่เด้อเพื่อนๆงามแต่ใจเรื่องอุ้ยหุยอยู่นี่เจ้าของเพื่อนก็หน้าขาวเป็นแว่นคือเดียว <laughs>
อีบ่
ย่าเราเลี้ยงประจำนะคะเพื่อนๆเลี้ยงประจำอยู่แล้วนะเพื่อนเคยเลี้ยงอยู่แล้วอันนี้เป็นบ่อที่สองเป็นบ่อย่า
เออ
เอาเห็นย่าคือตาดีโอ้ <laughs> ป้า โซมาโซมา มาเด้อมาเด้อ130ค่ะ130นะคะนี่ย่าป่องเอ้าย่าเจ้าคือตาดีแท้เดี๋ยวมันสิชอดไปพุ่นละย่า
ตัวไปแดง
ชอดไปในอันนั้นแล้วมือล่วงไว้ทั้งสองข้าง บ่ซันมันไป
มือกับมาติดกันมาตัว
อะเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้
ลงไปในน้ำเห็นบ่
เออลงไปในน้ำเลยเนี่ย นี่ โอ้ นี่ นี่เดี๋ยวมาทางพี่เนี่ยเรามาทางนี้เราหมุนมาทางพี่ นี่การเลี้ยงกบเป็นรายได้เสริมเนี่ยเราเลี้ยงตลอดเลี้ยงหลายรุ่นเลยแม่นบ่เนี่ย
เออ
เลี้ยงตลอดเอาลูกมันมาบ่หรือแนวใด
เอาลูกมันมา
โอ้จักเดือนเนี่ยอันนี้ถึงจับได้
ไว้ จักเดือนหรอฮะ โดนเจอประเทศเนาะ
เอ้ยป้าบ่แม่นฮอดโลแล้วบ่เนี่ย ปกติจักโตโลนะ
จัก
เออเอาจับเอามันจะใส่ ไล่เอาเบิดนั่นล่ะ ใส่แล้วไล่เอาเลย
นั่นล่ะ
มันอยู่กุดปดกุดเปียดพุ่นละเนี่ย
เออ
เออจักร้อยย่าปล่อยฮะ
โอ้โหมัน500เป็นพันกันพุ่นว่า
บ่1,000แม่นบ่
เนี่ย
โอ้1,000พุ่นเด้อเพื่อนๆเอ้ย นี่เจ้าของเพื่อน คุณย่า
โอ้ยบ่ออก
นี่ยายจ๋ามาเฮ็ดคลิป ป้า ป้าห้องแอบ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 เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลายอย่างย่าเพิ่นงัวเพิ่นก็เลี้ยงหั้นนะช่วงนี้งัวสิผูกแถวใดในย่าในคอกบ่แล้วก็เอาไปใส่
อันนี้
ฮอดแล้วล่ะมา
อีกสองตัว
เออ สร้างรถย่าสร้างรถ นี่ ป้าสะอ่อนแล้วมันอยู่ในน้ำนะแบบหลายบ่ย่า
จังว่า
เออ
งานของเมียบ้านในบ้านหลายเราเลี้ยง
บ่ เอามาขายค่ะบ่เออ มันมีบ่แล้วเจ้าจกลวดๆอยู่นะ
มีดอกมันบ่ถึงมันน่ะ
ย่าคอยว่าเจ้าต้องเอาอันนี้ดีกว่าเจ้า
เอาไม้ทาง เอาไม้ทางต้องแรง
<laughs> ว่าเอ้
มันบ่ถึงดิ
ยเจ้าสิจกได้
มันบ่เต้นออกมาดิ
โอ้เดี๋ยวผู้
เอาหัวมันอยู่ทางไหน
บ่ นี่นะครับเพื่อนๆนี่เพิ่น
มาเลยนะ
ปล่อยแล้วก็โอ้ยได้
เอาไปตั้งมึงดู นี่ตาตั้งหัน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อยู่ไสล่ะตาสร้างเจ้า
นี่ตาตั้งอยู่เตียงใต้เตียง
อ๋อตาสร้างอยู่ใต้เตียง ตาสร้างอยู่ใต้เตียง เดี๋ยวขอตาสร้างขึ้นมาก่อน นี่เด้อตาสร้าง ยา ไปข้างหน้า นี่เด้อเพื่อนๆ นะ
มันสิบ่ถึงดิ
ย่าหันมาเบิ่งแล้วแม่ โอ้โหเกือบขีดหนึ่งบุดเด้
ฮะ
เลยไปเกือบขีดโอ้
เออตั้งหัวมันแต่พอมันบ่
เลยไปเกือบขีดเลยไปขีดน้อยนะขีดแรกกันน้อยนะ
พอ
นี่เด้อเพื่อนๆนี่1 กิโล 130อันนี้ให้เลยไปขีดน้อยนึงแล้วนะคะเพื่อนๆเลยไปขีดน้อยนึงแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสิจกเงินให้ย่าอันนี้ก็เป็นรายได้ที่เข้าครัวเฮือนอีกรายน้อยนึงน้อยย่าเนาะ ก็เลี้ยงปลาน้ำแม่นบอกปล่อยปลาลายไปไรย่า
โอ้ย2,000ละเด้นั่นน่ะ
ปล่อยปลา2,000เป็นปลาอย่างเงี้ย
ปลานิ้นก็ปลาตะเพียนเฮานี่ล่ะ
ปลานิลกับปลาตะเพียนนะคะปลานิลกับปลาตะเพียนเนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นรายได้อีกทางนึงอันนี้ยายจ๋าเอามาให้เบิ่งมีโอกาสที่จริงยายจ๋าอยากมา นานแล้วแต่พอเพิ่นมีหมาแม่ลูกอ่อนแต่ก่อนก็ย่างผ่านอยู่แต่ว่าย่านเพิ่นแบบว่าหลงเฮานานๆมาแบบนี้ค่ะนะก็เลยยายจ๋าก็เลยบ่เสี่ยง <laughs> ก็เลยบ่เสี่ยงค่ะดีค่ะแม่ค้า นี่ ยาป่องนะคะ มื้อนี้บ่ได้ไปแซมนา แม่นบ่ย่า
เออเออ
นี่ มื้อนี้บ่ได้ไปแซมนา เจ้าคอยเอาเงินให้เจ้าแล้วเจ้าอยากไปเฮ็ดเวียกก็ไปคอยสิอันนี้แล้วคอยสิออกทางผู้ย่า
ไหน
บัดคอยถ่ายคลิปงัวคลิปหยังแล้วคอยสิออกไปทางให้เจ้าไปหาเฮ็ดเวียกเจ้าหั่นนะ
เออเออ เออ
เออให้เจ้าไปหาเฮ็ดเวียกเจ้า อ่ะ
แม่นอยู่
ค่อยย่านหมาไง
ญาติอ้อมไปทางนี้ไปตัดหญ้าพุ่นล่ะ
เอ อให้เจ้าไปเฮ็ดเวียกนะค่อยสิเฮ็ดอันนี้แล้วค่อยสิออกไปทางพุ่นแหละเพื่อความปลอดภัยขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ได้กบแล้วแล้วก็สิไปหาเลาะแล้ว